สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธเนาะ ที่ 2 ของเดือนนะครับเนาะเราก็จะมาเจอกัน เดือนละครั้งนะครับ ทุกวันพุธที่ 2 ของเดือนนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาในหัวข้อ นะครับ ซึ่งมี inbox ถามมาบ้างเหมือนกันนะครับนะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็ คือเรื่องการใช้ไขมันนะครับของคนไข้เองนะครับเนาะในการเสริมหน้าอกว่ามันปลอดภัยไหมนะครับ สามารถใช้แทนการใช้ซิลิโคนได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมี รายละเอียดที่จะให้พวกเราในวันนี้นะครับเนาะก็ไปดูกันในเนื้อความนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DK Channel ของเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะครับ ไปดูกันเนาะ ก็การเสริมหน้าอกเนี่ยก็เป็น1ใน5ศัลยกรรมตกแต่งที่นิยมทำกันนะครับ แล้วก็ ศัลยแพทย์ที่ทำก็มีหลากหลายประเภทนะครับเนาะก็ทั้งศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรงแล้วก็ที่ไม่ใช่นะครับเนาะ ก็คงต้องดูให้ดีนะครับ เพราะเทคนิครายละเอียดในการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ การเสริมหน้าอกด้วยการใช้ไขมันตัวเองคืออะไรนะครับ ก็คือการเอาไขมันจากส่วนอื่นของร่างกาย มาใช้นะครับเสร็จแล้วคนไข้จะต้องมีไขมันเป็น spare part พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ผอมแห้งแรงน้อย ผอมบางนะครับ บางกรอบเลยนะครับ ไม่รู้จะเอาไขมันที่ไหน อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ แหล่งที่เอามาก็มักจะเป็น ท้องน้อยนะครับ ต้นขานะครับ ต้นขาที่ดีที่สุดคือต้นขาด้านใน เพราะว่าเซลล์ ที่เหลือรอดมีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะครับเนาะประมาณนี้ แล้วก็เอามาฉีดเติมที่หน้าอก คอนเซปต์ของเราคือของพลาสติกหมอศัลยกรรมคือเราไม่นิยมใช้ไขมัน pure ๆนะครับ ฉีดเข้าไปให้หน้าอกได้ขนาดใหญ่ๆนะครับ ฉีด volume เยอะๆมันจะมีข้อเสียเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะใช้ไขมันร่วมกับการใช้ถุงซิลิโคน เสมอนะครับ ถ้ามันจะไม่ต้องใช้นะครับเนาะเช่น ในรายที่คนไข้หน้าอก เนื้อไม่ได้มากบางนะครับ แล้วพอมีไขมันอยู่บ้างเนี่ยเสริมหน้าอกไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาไขมันบริเวณ ส่วนอื่นของร่างกายมาเติมบริเวณขอบๆทำให้หน้าอกดูสวยและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อันนี้เราทำ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ ไม่แนะนำเลยนะครับ ให้ใช้ไขมันปริมาณมากๆ ฉีดเพื่อทดแทนจำนวนของ ซิลิโคน เช่นซิลิโคน 300 ซีซี ฉีดไขมัน 300 ซีซี ฉีด 300 ไม่ได้แปลว่าได้ 300 ซีซีนะครับ มันมีเรื่องการเสื่อมสลายอะไรอีกนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของไขมันมันก็มีนะครับทำให้ทรงของหน้าอกเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่เนื้อน้อยๆ โดยเฉพาะคนที่เคยผ่าตัดใส่หน้าอกไซส์ใหญ่มาก่อนเนี่ย การฉีดไขมันแก้ ripping หรือรอยย่นบริเวณด้านข้างเนี่ย มันจะช่วยได้มากๆเลยนะครับ ข้อดีมันมีไหมนะครับ หรือมีแต่ข้อเสียเนาะ ข้อดีคือไขมันมันก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ ก็ทำให้ทรงหน้าอก ผิวสัมผัสเนี่ยครับจับแล้วดูเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ ลดการเห็นขอบของซิลิโคน แล้วก็แผลผ่าตัดไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นการเจาะรูฉีด ในกรณีที่ทำคนละส่วน แยกส่วนกับการทำผ่าตัดเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่รูเจาะเข็มเท่านั้นเองนะครับ แผลก็ไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ลดไขมันส่วนเกินด้วยนะครับ ลดหน้าท้องลดต้นขาไปในตัวนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่หน้าอกแทน นะครับ แล้วก็ ช่วยปรับรูปทรงของหน้าอกให้สวยขึ้น จากการใช้ซิลิโคนอย่างเดียว โดยเฉพาะคนไข้ที่มีรูปร่างผอมบางกรอบอย่างที่เรียนให้ทราบข้างต้น ข้อเสียคืออะไรนะครับทำไมถ้ามันดีจริงทำไมศัลยแพทย์ตกแต่งถึงไม่ค่อยนิยมใช้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือว่า มันไม่ได้ทำผ่าตัดครั้งเดียว ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยเทคนิคดียังไงก็ตามเนี่ย volume ที่มันหายไปอาจจะได้มากถึงครึ่งนึงเลยนะครับ ฉีด100เหลือ50 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ ทำซ้ำได้นะครับให้คนไข้ต้องเตรียมสตุ้งสตางค์เผื่อไว้ด้วยนะครับ ว่าอาจจะต้องฉีดเพิ่มนะครับ 2-3 ครั้ง แล้วก็ทำยังไงก็ตามนะครับ ไม่สามารถเพิ่มขนาดอกให้ใหญ่เท่ากับการเสริมซิลิโคนได้ซิลิโคนที่บอก 250 ซีซี 300 คือได้ตามนั้นเลยนะครับเนาะแต่ว่าไขมันไม่ใช่ฉีด 300 มันจะไม่ได้เหลือ 300 มันอาจจะเหลือ 150 หรือ 200 ก็ได้งั้นการฉีดซ้ำอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ แล้วก็ถ้าฉีดมากไปนะครับ ไขมันอยู่กองบริเวณนึงมากไปเนี่ย ไขมันมันเป็นเซลล์ที่มีชีวิตใช่ไหมครับ พอมาอยู่กองรวมกันมากๆเนี่ย เลือดไปเลี้ยงไม่ได้ ไขมันก็จะตายนะครับ ตายกลายเป็นหินปูน หรือตายกลายเป็น oil cyst cyst ที่แปลว่าถุงนะครับ oil ที่แปลว่าไขมันก็เจอได้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้คือความไม่ดีนะครับ สไลด์กลายเป็นหินปูนมาเกาะคำถามคือเป็นหินปูนมาเกาะมันมีปัญหากับแพทย์ยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะมีมะเร็งเต้านมนะครับ ซึ่งมีลักษณะเริ่มต้นเวลาเอ็กซเรย์หรือทำแมมโมแกรมเนี่ยมันจะมีลักษณะเรียก microcalcification ก็คือมีหินปูนเกาะในตำแหน่งที่เป็นอันเล็กๆ ที่ถ้าเราเคยฉีดหน้าอกด้วยการเติมไขมันมาเนี่ย ถ้าเซลล์ไขมันบางส่วนที่มันตายไปกลายเป็นหินปูนเนี่ยหมอแยกไม่ออกนะครับว่าอันไหนคือหินปูน จากเซลล์ไขมันที่ตายไปหรืออันไหนเป็นหินปูนที่เกิดจากเซลล์มะเร็งระยะเริ่มต้นนะครับ ก็ปวดกระบาลอีก เนาะ งั้นเนี่ยข้อด้อยมันก็มีนะครับการใช้ไขมันงั้นความปลอดภัยของการใช้ไขมันตัวเองเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ จะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่มได้ไม่มากนะครับ หรือใช้ร่วมกับการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน นะครับ แต่ว่าการเสริมเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการปั่นแยกไขมันเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดของไขมันให้มันมากขึ้น นะครับ แล้วก็ไม่ควรฉีด นี่ก็เป็นในแง่เทคนิคแล้วไม่ควรจะฉีดในตำแหน่งเดียวกันมากจนเกินไป เพราะเซลล์ไขมันมันจะตายได้นะครับ แล้วก็ ต้องมีเทคนิคที่ฉีดที่เหมาะสมนะครับ ที่ทำให้ไขมันติดมากที่สุด ติดนี่คือมีชีวิตรอดมากที่สุดนะครับ แล้วก็ ในเมื่อเลือกใช้เทคนิคไขมันแล้วนะครับ ก็ต้องพึงระลึกไว้ว่ามีไขมันบางส่วนที่อาจจะตายได้กลายเป็นหินปูนได้ เพราะฉะนั้นการทำแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เป็นระยะต่อเนื่องกันทุกๆ ปี ทุกๆ 2 ปีเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีหินปูน เกิดขึ้นผิดปกติเนี่ยเราจะได้แยกออกได้จากภาพในอดีตนะครับเนาะก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วย กลับมาสรุปประเด็นที่สำคัญนะครับ ก็คือ fat necrosis กับ microcalcification มันคล้ายกันนะครับ fat necrosis คือไขมันมันตายนะครับ เกิดเป็นหินปูน microcalcification ที่เกิดจากเซลล์มะเร็งเต้านมระยะเบื้องต้น มันก็ดูคล้ายกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้ถ้าจะใช้วิธีเติมไขมันนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เป็น baseline ไว้ตลอดนะครับ เพื่อให้รู้ว่าหินปูนอันเนี้ยมันมีอยู่เดิมอยู่แล้วจากไขมัน ไม่ได้เกิดจากมะเร็งในเวลาต่อมานะครับ เปรียบเทียบ ระหว่างเราที่เรา follow up ไปการทำแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เนี่ยถ้ามีหินปูนที่มันผิดปกติเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณหมอก็จะได้แยกได้นะครับ เปรียบเทียบเลยนะครับ ไขมันซิลิโคน หรือแม้กระทั่งไฮบริดคือใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน ข้อดีของซิลิโคนก่อนเนาะนี่เขียวตัวพืชเลยนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งก็จะเชียร์ไปที่นี่แหละนะครับ เพราะว่า ดูดีจับต้องได้อยู่ได้นานนะครับ 10-20 ปีหรือชั่วชีวิตเลยนะครับ แล้วก็เลือกขนาดได้ตามความเหมาะสมของคนไข้เนาะพังผืด ถ้ามีความเสี่ยงก็มีพังผืดมีความรั่วซึมแต่ก็โอกาสค่อนข้างน้อย นะครับ แล้วก็ microcalcification ไม่เกี่ยวไม่มีกัน ในขณะที่ไขมันเนี่ยเอาข้อด้อยมาเลยนะครับ คือเติมได้บางความคงทนเนี่ยมันหายไปนะครับ 30-50% เลยนะครับเนาะ แต่ความเป็นธรรมชาตินี่สูงมาก แล้วก็ขนาดหน้าอกเนี่ยเพิ่มได้ไม่มาก เต็มที่ก็ผมว่าสัก100 120 150 ซีซีนี่ก็เยอะมากเลยนะครับเนาะ แล้วก็ microcalcification อาจจะเกิดได้นะครับนี่คือสิ่งต้องแยกไว้ มีบางคนเอา 2 อย่างรวมกันก็เป็นไฮบริดก็รวมข้อดีทั้ง 2 อย่างเข้าไว้ด้วยกัน นะครับ Case study เนาะก็ให้ดูเทคนิคการเสริมหน้าอกที่ถูกต้องนะครับ ส่วนตัวผมนิยมให้คนไข้ทำการเสริมหน้าอก ด้วยการใช้ถุงซิลิโคนนะครับ เพราะว่ามันควบคุมและดูแลง่าย ยกเว้นในรายที่อาจจะต้อง มีการ เติมไขมันทีหลัง เช่น คนไข้ผอมบางนะครับ หรือเป็นเคสแก้ไข ที่เดิมใส่ถุงขนาดใหญ่ไว้ผิวหนังบาง อาจจะมีการเติมไขมัน ในครั้งเดียวกันหรือในระยะเวลาต่อมาก็ได้นะครับเนาะนี่ให้ดูรูป ที่เสริมหน้าอก standard เนาะก็ขั้นตอนมันเยอะหน่อยนะครับเนาะ ก็ทำแบบมีครูบาอาจารย์สอนมานะครับ ก็ต้องทำแบบถูกต้องนะครับเนาะ ผ่าตัดในห้องผ่าตัดเนาะในโรงพยาบาลที่มีระบบฆ่าเชื้อที่ดี อุปกรณ์ที่ดีนะครับ มีอุปกรณ์สนับสนุนเต็มที่นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องที่ไม่คาดคิดอย่าง เข้มงวดนะครับเนาะเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะเราอยู่ในที่ที่พร้อมที่สุดดีกว่า เนาะผ่าตัดก็ปลอดภัยนะครับ ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ Skin to skin ผ่าตัดกรีดผิวหนังจนเย็บปิดเนี่ย เต็มที่ก็ประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยเนาะ จบ เนาะ แผลก็สวยงามเนาะ แผลก็สวยงาม ของผมมีน้อยรายที่ต้องมาเติมไขมันนะครับเนาะส่วนใหญ่เราจะบอกคนไข้แต่แรกแล้วนะครับ ใส่ไซส์ที่เหมาะสม โอกาสก็จะเกิดน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่มันมีต้องเติมไขมันทีหลังก็คือ ใส่หน้าอกใหญ่เกินไป ก็จะมีปัญหาเรื่อง ripping เป็นรอยย่นด้านข้าง สรุปตอนท้ายนะครับ ไขมันเติมหน้าอกมีที่ใช้ไม่มีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ดีด้วยนะครับ แต่ว่าขอไว้อย่างหนึ่งคือ อย่าเอาการเติมไขมันมาทดแทนการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถฉีดในปริมาณที่มากได้ นะครับ แต่ถ้าฉีดนิดหน่อยคือคนไข้มีหน้าอกอยู่แล้ว อยากขึ้นอีกนิดนึง ก็เติมเข้าไปได้นิดหน่อย หรือแบนเลยนะครับ ก็ใช้ถุงซิลิโคนร่วมกับการใช้ไขมันร่วมด้วย เรียกว่าไฮบริดนะครับ ก็ข้อจำกัดก็มีคือ volume ไม่ได้มาก2เนี่ยมันมีหินปูนเกิดขึ้นได้ภายหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เช็คเป็นระยะนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าหินปูนอันนี้มันเกิดจากไขมันไม่ได้เกิดจากมะเร็งเต้านมที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องเข้าใจว่าก่อนว่าการเติมไขมันเนี่ยมันไม่ได้ final ในครั้งเดียวนะครับ อาจจะต้องมีการปรับแต่งเติมไขมันทำซ้ำได้อีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ถ้าเข้าใจตามเนี้ย ก็จะไม่มีปัญหานะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% นะครับไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ 1 ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เดือนนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DK Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีครับ